สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนสนใจนะคะ คือการสร้างรายได้จาก YouTube เนี่ยสำหรับมือใหม่อาจจะฟังดูเป็นเรื่องใหญ่หรือแบบซับซ้อนไปหมดเลย
ใช่ครับ มันมีหลายอย่างที่ต้องรู้จริง
วันนี้เราเลยจะลองมาย่อยข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ทั้งจากประสบการณ์จริงของครีเอเตอร์ใน Reddit นะคะ แล้วก็มีแนวทางใช้ AI ช่วยจากวิดีโอดรนันด้วย
ๆอ๋อ ครับครับ
แล้วก็มีเทคนิคทำหน้าปกเจ๋ง ๆ จาก Digital Break Time แล้วก็แน่นอนกฎของ YouTube เองที่เราต้องรู้
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือสกัดเอาเฉพาะประเด็นสำคัญสำคัญเลย กลยุทธ์ที่เอาไปใช้ได้จริง
ใช่ค่ะ อยากให้มือใหม่เห็นภาพรวมชัด ๆ แล้วก็เริ่มได้แบบมั่นใจขึ้น
ไม่ใช่แค่เรื่องยอดวิวนะครับ แต่รวมถึงวิธีหาเงินอื่น ๆ ที่อาจจะยังไม่รู้กัน
งั้นเริ่มตรงนี้ก่อนเลยค่ะคำว่าสำเร็จบน YouTube เนี่ยเขาวัดกันยังไงบ้างคะ เหมือนใน Reddit เขาจะมีพูดถึงระดับต่าง
อ๋อครับ ใน Reddit เขาจะแบ่งเป็นระดับระดับนะครับ ดูจากรายได้ต่อเดือนกับจำนวนผู้ติดตาม
ๆ มีกี่ระดับคะ
ก็มีประมาณ 5 ระดับตั้งแต่100 ดอลลาร์ต่อเดือนไปจนถึงแบบ 50,000 ดอลลาร์ up เลยครับ มันเหมือนเป็นขั้นบันไดให้เราเห็นภาพ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ แต่ยอดวิวอย่างเดียวไม่พอใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ยอดวิวอย่างเดียวอาจจะบอกไม่ได้ทั้งหมด ตัวที่สำคัญมากๆเลยคือ RPM หรือรายได้ต่อการแสดงผลพันครั้ง
RPM
ครับ Revenues per mille คือแต่ละ niche หรือกลุ่มเนื้อหาเนี่ย RPM จะไม่เท่ากัน อย่างพวกการศึกษาเทคโนโลยีอาจจะสูงหน่อย 10-20 ดอลลาร์
อืมหืม
แต่ถ้าเป็นพวกเกมอาจจะต่ำกว่านั้นเยอะเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่าถ้า RPM สูงก็ไม่ต้องใช้วิวเยอะเท่าก็ได้รายได้เท่ากัน
ถูกต้องครับ แล้วมันก็ยังมีรายได้ทางอื่นอีกนะ สปอนเซอร์เอยระบบสมาชิก การบริจาค หรือที่กำลังมาแรงคือ UGC
UGC User Generated Contents เหรอคะ
ใช่ครับ คือเราทำคอนเทนต์ให้แบรนด์เอาไปใช้ต่อได้เลย
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าการเลือก niche ตั้งแต่แรกนี่สำคัญเลยนะคะ ทั้งเรื่อง RPM ทั้งเรื่องสปอนเซอร์
สำคัญมากครับ
แล้วถ้ามือใหม่มาก ๆ เลยค่ะ การใช้ AI ช่วยนี่มันช่วยได้เยอะจริงไหมคะ เห็นดรนันบอกว่าช่วยได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ช่วยได้เยอะจุงครับ AI อย่าง Bard หรือ ChatGPT เนี่ย เหมือนเป็นผู้ช่วยเลยนะ ตั้งแต่ช่วยคิด niche ที่น่าสนใจที่มีแววทำเงินได้
ช่วยคิด niche ได้ด้วย
ได้ครับ หรือช่วยตั้งชื่อช่อง เขียนคำอธิบายช่องเก๋ๆทำพวกรูปโปรไฟล์ แบนเนอร์ โดยใช้ Canva หรือ AI สร้างภาพอื่น
โห ครบวงจานเลย
ๆ ใช่ครับ แม้กระทั่งช่วยคิดไอเดียคลิป หรือร่างสคริปต์เบื้องต้นก็ยังได้
ฟังดูดีมากเลยค่ะ เหมือนลดขั้นตอนที่น่าปวดหัวไปได้เยอะ
ใช่ครับ มันทุ่นแรงได้ดีมากสำหรับคนเริ่มต้น แต่ ก็ต้องย้ำว่า AI เป็นแค่เครื่องมือนะ
หมายความว่าไงคะ
คือสุดท้ายแล้วความคิดสร้างสรรค์ เนื้อหาที่เป็นตัวเราจริง ๆ เนี่ย ยังไงก็สำคัญที่สุด คุณภาพมันอยู่ที่เราไม่ใช่ AI ทั้งหมด
อ๋อค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือใช้เป็นตัวช่วย แต่ไม่ใช่ให้ทำแทนทั้งหมด
ประมาณนั้นครับ
โอเคค่ะ พอเรามีไอเดียมีวิดีโอแล้ว ด่านต่อไปคือทำยังไงให้คนคลิกดู หน้าปกนี่สำคัญสุดๆ เลยใช่ไหมคะ
สำคัญมากครับ หน้าปกนี่คือสิ่งแรกที่คนเห็นเลยนะ Digital Break Time ก็เน้นเรื่องนี้
ค่ะ
หน้าปกดีคนก็อยากคลิกเยอะ ค่า CTR หรือ Click Through Rate ก็จะสูง
CTR สูงแล้วดียังไงคะ
YouTube ก็จะมองว่าคลิปเราน่าสนใจไงครับ อาจจะช่วยดันช่วยโปรโมทมากขึ้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วมีเคล็ดลับทำหน้าปกให้ปังๆไหมคะ
มีครับ หลักๆก็คือภาพต้องชัดๆ นะ ขนาดแนะนำก็ 1280คูณ720 พิกเซล ไฟล์ไม่เกิน 2 เมก
ค่ะ
ข้อความบนหน้าปกต้องสั้นๆ อ่านง่าย ดึงดูด อาจจะใช้คำว่าเคล็ดลับทำตามได้เลยอะไรแบบนี้
อืมอืม
ใส่รูปคนแสดงอารมณ์แบบตกใจว้าว ก็ช่วยได้เยอะ แล้วก็พยายามคุมโทนสีฟอนต์ให้เป็นสไตล์ช่องเรา คนจะได้จำได้
อ๋อ สร้างแบรนด์ไปในตัว
ใช่ครับ และสำคัญสุดคือต้องดูรู้เรื่องบนมือถือด้วยนะ เพราะคนส่วนใหญ่ดู YouTube บนมือถือ
จริงด้วยค่ะ หน้าปกดีคนคลิกเยอะแล้ว จะทำยังไงให้ YouTube รู้ว่าคลิปเราเกี่ยวกับอะไร ต้องส่งไปให้ใครดู
อันนี้ต้องมาดูที่ชื่อคลิปคำอธิบาย แล้วก็แท็กครับ ซึ่ง AI ก็ช่วยตรงนี้ได้อีกเหมือนกัน
ช่วยได้อีกแล้ว
ครับ ช่วยคิดชื่อที่น่าสนใจ เขียนคำอธิบายที่มีคีย์เวิร์ดหรือ SEO tag ที่เกี่ยวข้อง แล้วก็แนะนำชุดแท็กให้ด้วย
เหมือนเราติดป้ายบอกทางให้ YouTube รู้จักคลิปเรามากขึ้น
ถูกต้องครับ มันจะได้แนะนำคลิปเราไปให้ถูกกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็มีอีกเรื่องจาก Reddit ที่น่าสนใจ คือเรื่องความสม่ำเสมอ
ความสม่ำเสมอ
ครับ เขาแนะนำกฎ 80-20 คือลองดูว่าคอนเทนต์แบบไหนของเรามัน work คนดูชอบ ก็เน้นทำแบบนั้นไปเลย 80%
แล้วอีก 20%ล่ะคะ
อีก 20%ก็ลองอะไรใหม่ๆ ทดลองดูครับ คือความสำเร็จบน YouTube มันไม่ใช่โชคช่วยนะ มันคือการลงมือทำซ้ำๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ หรือที่เขาเรียกว่า law of numbers
กฎของจำนวน ฟังดูต้องขยันมากๆเลยนะคะ
ก็ต้องใช้ความพยายามครับผม
กลับมาที่เรื่องเงินเงินทองทองอีกนิดค่ะ พอช่องเริ่มโตเริ่มมีรายได้จากโฆษณาหรือ AdSense แล้วเนี่ย เราควรพึ่งทางนี้ทางเดียวเลยไหมคะ โดยเฉพาะถ้าช่องเรา RPM ไม่ได้สูงมาก
ไม่ควรเลยครับ อันตรายไปหน่อย การกระจายความเสี่ยงเรื่องรายได้เนี่ยสำคัญมาก
นอกเหนือจาก AdSense มีอะไรอีกบ้างนะคะที่น่าสนใจ สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ก็ทางหนึ่งครับ แต่ต้องหาที่ตรงกับช่องเราจริง ๆ นะ อีกทางที่ผมว่าดีมากๆ แม้ช่องยังไม่ใหญ่มาก หรือทำช่องแบบไม่เปิดหน้า คือ UGC
อ๋อ ที่เราทำคอนเทนต์ให้แบรนด์
ใช่ครับ เราทำคลิปสั้นๆ หรือคอนเทนต์อะไรก็ได้ให้แบรนด์เอาไปโพสต์ช่องทางเขาเอง แบรนด์ชอบนะ เพราะมักจะคุ้มกว่าจ้างเอเจนซี่ใหญ่
เป็นไอเดียที่ดีมากเลยค่ะ สร้างรายได้ได้ตั้งแต่เนิ่นๆ
ๆ ใช่ครับ
มีทั้งเทคนิคกลยุทธ์เครื่องมือ AI ช่วยเยอะแยะเลย แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องไม่ลืมกฎของ YouTube ด้วยใช่ไหมคะ
สำคัญที่สุดเลยครับเรื่องนี้ทำตามหลักเกณฑ์ชุมชนหรือ Community Guidelines เนี่ยจำเป็นมาก ๆ เพื่อให้ช่องเราอยู่ได้ยาว
กฎหลักๆ มีอะไรบ้างคะ ที่ต้องระวังมาก
ๆ สรุปสั้นๆ ก็คือห้ามพวกสแปม หลอกลวง เนื้อหาล่อแหลม อันตราย สร้างความเกลียดชัง
ๆ ค่ะ
ห้ามขายของผิดกฎหมาย หรือให้ข้อมูลผิดๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงได้ พวกนี้ต้องระวังมาก
ถ้าเผลอทำผิดไปนี่ผลเป็นยังไงคะ
ๆ ก็มีตั้งแต่โดนลบคลิป เตือน หรือถ้าผิดร้ายแรงซ้ำๆ ก็อาจจะโดนปิดช่องไปเลยครับ
โห ต้องระวังจริง ๆ ค่ะ
การเข้าใจและทำตามกฎจึงไม่ใช่ทางเลือกนะครับ แต่เป็นสิ่งจำเป็นเลย
ฟังดูทั้งหมดแล้ว การเริ่มต้นสร้างรายได้บน YouTube ถึงจะมีรายละเอียดเยอะ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
ครับผม
มีระดับความสำเร็จให้เราค่อยๆไต่ไป มี AI ช่วย มีเทคนิคหน้าปก SEO แล้วก็มีช่องทางรายได้อื่น ๆ นอกจากโฆษณาอีก
ใช่ครับ บวกกับความสม่ำเสมอและการเรียนรู้
ทั้งหมดนี้ก็น่าจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะคะ
ถูกต้องครับ เส้นทางมันมีหลากหลายนะ เครื่องมือก็มีใช้เยอะแยะ แต่พื้นฐานสำคัญคือต้องเคารพกฎของแพลตฟอร์มเสมอ ทีนี้มันก็น่าคิดต่อนะครับว่า
ค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องตัวเลขรายได้หรือระดับความสำเร็จที่เราคุยคุยกันมาเนี่ย อะไรคือความสำเร็จที่แท้จริงของการเป็นครีเอเตอร์ที่มันอาจจะเติมเต็มความรู้สึกเราหรือสร้างผลกระทบดีๆ ให้กับคนอื่นได้มากกว่ากัน